สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Art and Play อีกแล้วนะคะ คลิปนี้พี่เอจะมาเล่าประวัติของตัวละครหลักๆใน Poppy playtime chapter 3 กันก่อนค่ะ ส่วนเรื่องราวในเกมต่างๆ จะขอเป็นคลิปต่อไปนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ Miss Delight เป็นครูที่ทำงานใน School of Playcare หลังจากชั่วโมงแห่งความสุข เธอก็ค่อยๆ เข้าสู่ความบ้าคลั่งและความหิวโหย แม้กระทั่งการสร้างอาวุธจากสิ่งของในโรงเรียนที่เธอเรียกว่าบาบ อาวุธที่สร้างขึ้นมานี้มีลักษณะคล้ายสิ่งที่ทำมาจากดินสอ และปากกาที่แหลมคม แล้วมัดให้แน่นด้วยเชือก และมีไม้บรรทัดเป็นด้ามจับ รูปร่างของ Miss Delight เธอมีผมสีทองเป็นประกาย มีโบสีแดงติดอยู่บนศีรษะ เธอสวมกระโปรงสีแดงเข้มขาดขาด ประดับด้วยลายจุดสีขาว และเสื้อเชิ้ตสามสีสดใสได้แก่ สีฟ้า สีแดง และสีเหลือง พร้อมสัญลักษณ์แอปเปิล เนคไทสีแดงเข้ม ช่วยเน้นเสื้อเชิ้ตออฟฟิศของเธอ รอยยิ้มที่เคยยิ้มแย้มของเธอในตอนนี้ พังทลายลง เผยให้เห็นแต่เนื้อและฟันที่อยู่ด้านล่าง รองเท้าของเธอเป็นสีแดงเข้ม และมีการปักอย่างประณีต ร่างกายของเธอประกอบด้วยหลายส่วน ตามข้อต่อต่างๆ คล้ายกับตุ๊กตาข้อต่อ เธอถือคทาหรืออาวุธ ที่เธอเรียกว่าบาฟหรือเข็ม บุคลิกภาพของ Miss Delight เป็นครูที่ใจดีและอ่อนโยนมาก และพูดด้วยน้ำเสียงไพเราะ อย่างไรก็ตาม หลังจากชั่วโมงแห่งความสุข เธอก็เริ่มเข้าสู่โหมดความบ้าคลั่ง จากบันทึกเสียงของเธอแสดงให้เห็นว่าเธอค่อยๆกลายเป็นบ้าจากการฆาตกรรมได้อย่างไร โดยสร้างอาวุธชั่วคราวจากความหวาดระแวงและเรียกมันว่าบาบ และได้ตรวจพบว่าเธอเป็นบุคคลที่มีชีวิตจริงๆ ตามบันทึกดังกล่าว บ่งบอกว่าเธอหิวมาก หลังจากถูกขังอยู่ในโรงเรียนเป็นเวลานาน จนเธอเริ่มกินเนื้อครูและน้องสาวของเธอที่เหลือ ในเรื่องราวเบื้องหลังของ Miss Delight เธอเป็นหนึ่งใน8คนที่มีรูปร่างเหมือนกัน ซึ่งมองกันว่าอาจจะเป็นพี่น้องกัน โดยทำหน้าที่เป็นครูของเพแคร์ หลังจากชั่วโมงแห่งความสุข พวกเขาถูกขังอยู่ในโรงเรียน โดยบุคคลที่ไม่รู้จัก ลือกันว่าเป็น CatNap Miss Delight เชื่อว่าเธอได้ยินอะไรบางอย่างที่อยู่อีกฟากหนึ่งของประตูทำให้เธอต้องสร้างอาวุธอันเป็นเอกลักษณ์ของเธอ โดยเธอตั้งชื่อมันว่าบาบ หลังจากนั้นไม่นาน พี่สาวของเธอก็ตัดเธอออกจากกลุ่ม สันนิษฐานกันว่าเป็นเพราะอาหารกำลังจะหมด เมื่อเวลาผ่านไป เธอก็ค่อยๆกลายเป็นบ้า ในที่สุด เธอก็เรียนรู้ว่า เธอต้องซุ่มโจมตีคนอื่นด้วยอาวุธบาบเพื่อฆ่าพวกเขาและกินเป็นอาหาร ใน Poppy playtime chapter 3 การเผชิญหน้าครั้งแรกของผู้เล่นกับ Miss Delight คือต้องผ่านระบบ PA เสียงของเธอสะท้อนผ่าน PA เหมือนข้อความที่บันทึกไว้ล่วงหน้า ต่อมาขณะที่ผู้เล่นคลานอยู่ใต้โต๊ะ ผู้เล่นก็ต้องมองเห็น Miss Delight เดินข้ามห้องโถง ในขณะที่ผู้เล่นยังคงรู้สึกไม่สบายใจจากการเผชิญหน้าครั้งนี้ เมื่อเสียงของ Miss Delight ดังก้องไปทั่ว PA อีกครั้ง เธอโกรธและต้องการรู้ว่าผู้เล่นยังมีชีวิตอยู่ได้หรือไม่ ผู้เล่นเพิกเฉยต่อคำเตือนของเธอ และมุ่งหน้าต่อไปในโรงเรียนร้าง ในไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงจุดหนึ่ง ประตูที่นำไปสู่บริเวณมืดมิด และต้องห้าม เสียงของ Miss Delight ดังไปทั่ว PA อีกครั้ง เยาะเย้ยความโง่เขลาของผู้เล่นที่ไม่ฟังคำสั่งของเธอ The Prototype หรือที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อ Experiment 1006 หรือคลาวในรูปแบบแผ่นโลหะของเขา เป็นตัวตนลึกลับที่ถูกกล่าวถึงในเทป VHS 2 เทป ในขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับรูปลักษณ์หรือแรงจูงใจหลักของ The Prototype แต่สันนิษฐานว่าเขาเป็นศัตรูหลักของ Poppy Playtime รูปร่างของ The Prototype แม้ว่ารูปร่างหน้าตาหลักของเขาจะยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก แต่ก็มีผู้พบเห็นแขนของเขาแล้ว เป็นแขนหุ่นยนต์ที่มีสายสีแดง และมือที่มีนิ้วยาวแหลมคมคล้ายกรงเล็บ และดูเหมือนว่าเขาจะมีความรู้สึกนึกคิดมีความเป็นมนุษย์มาก บุคลิกภาพของ The Prototype เขาได้รับการอธิบายราวกับว่าเขาต้องการก่อความรุนแรง โดยไม่มีเหตุผลจริงๆ นอกจากนี้เขายังได้รับการยืนยันว่ามีสติปัญญาในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยสามารถรวมวัตถุพื้นฐาน และสร้างความเสียหายให้กับโรงงานได้ นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งอธิบายในเทป VHS เทปหนึ่งว่า The Prototype สามารถสร้างตัวชี้เลเซอร์จากนาฬิกาปลุกดิจิตอลในห้องขังของเขาได้ และพยายามหลบหนี โดยใช้ตัวชี้เลเซอร์ดังกล่าวบนกล้องในห้องของเขา จากนั้นเขาก็ซ่อนตัวอยู่ในห้องขัง มีทฤษฎีว่า The Prototype นำชิ้นส่วนของของเล่นอื่นๆ ทั่วโรงงานมาเป็นส่วนหนึ่งของเขา ซึ่งมีแนวโน้มมากที่สุดที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง และช่วยให้เขาบรรลุแรงจูงใจของเขา หรือเพื่อให้พวกมันมีชีวิตอยู่ แม้ว่าแรงจูงใจดังกล่าวยังไม่ทราบแน่ชัดก็ตาม DogDay เป็นของเล่นที่ผลิตโดย Playtime Corporation ซึ่งเปิดตัวใน Chapter 3 Deep Sleep เขาอาศัยอยู่ใน Playcare ร่วมกับสมาชิกกลุ่ม Smiling Critters ที่เหลือ รูปร่างของ DogDay เป็นสุนัขขนสีส้มที่มีลักษณะเหมือนมนุษย์ มีตาสีดำหูพับ จมูกสีดำปากและท้องสีเหลือง อุ้งเท้าและหู รวมไปถึงใบหน้าด้านซ้ายมีสีแดง โดยมีซิปที่มีจี้รูปพระอาทิตย์สีทอง และมีแสงอาทิตย์สีส้ม DogDay เวอร์ชัน Bigger Body หรือสัตว์ประหลาดมีรูปลักษณ์ที่มอมแมมและน่ากลัว ส่วนที่เหลือของ DogDay ถูกตัดออกเป็นสองท่อนโดยสมบูรณ์ เหลือแต่ลำตัวที่ทรุดโทรม ซึ่งเปื้อนไปด้วยเลือด และคาดไว้ด้วยเข็มขัดหนังสีน้ำตาล ที่น่าจะป้องกันไม่ให้อวัยวะภายในของเขาหลุดออกมา เขามีรอยเย็บสีดำขนาดใหญ่ที่เชื่อมแขนทั้งสองข้างเข้ากับร่างกาย ซึ่งสิ้นสุดด้วยมือขนาดใหญ่สองมือที่เหมือนมนุษย์ ใน Poppy playtime chapter 3 ผู้เล่นจะได้พบกับ Bigger Body DogDay ภายในโรงละคร ซึ่งถูกล่ามโซ่ไว้ในห้องขัง โดยที่ร่างกายส่วนล่างของเขาขาดหายไป DogDay เผยว่าเขาคือสัตว์ตัวสุดท้ายในกลุ่ม Smiling Critters ซึ่งหมายความว่าทุกคนนอกเหนือจากเขาและ CatNap เสียชีวิตแล้ว DogDay ยังอ้างถึงอดีตพนักงานว่า Poppy Angel เผยให้เห็นว่า Mini Smiling Critters ติดตาม CatNap เพื่อหลีกเลี่ยงชะตากรรมที่คล้ายกับต้นฉบับ ในขณะที่ฝูง Mini Smiling Critters คลานเข้ามาหาเขา ผ่านทางส่วนต่างๆของร่างกาย และกัดกินเขาจากภายในสู่ภายนอก เขาบอกให้ผู้เล่นวิ่งหนี และ Mini Smiling Critters ปลดโซ่ตรวนของเขา เพื่อให้ไล่ตามผู้เล่นไปรอบๆโรงละคร จากนั้นเขาก็ถูกประตูปิดขวางไว้ CatNap ซึ่งเดิมรู้จักกันในชื่อ Experiment 1188 เป็นศัตรูของ Poppy Playtime โดยทำหน้าที่เป็นศัตรูหลักของ Chapter 3 Deep Sleep รูปร่างสัตว์ประหลาดของ CatNap เป็นสัตว์แมวขนาดใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยขนสีม่วง ดวงตาของเขามีม่านสีดำล้อมรอบด้วยสีขาว และจมูกของเขาคล้ายกับแมวทั่วไป ปากของ CatNap ดูเหมือนจะคลายออกและเปิดได้กว้างมาก แม้ว่าจะไม่มีฟันที่เห็นได้ชัดเจนก็ตาม อุ้งเท้าของ CatNap มีกรงเล็บสีดำอันแหลมคมและน่ากลัว ในขณะที่แขนขาของเขายาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และดูเหมือนจะเย็บติดกันอย่างหลวมๆที่ข้อต่อ เนื้อตัวของ CatNap มีขนาดอย่างไม่สมส่วน เมื่อเปรียบเทียบกับส่วนอื่นๆของร่างกาย และมีลักษณะที่ดูป่วยและผอมแห้ง โดยมองเห็นชายโครงและกระดูกเชิงกรานได้ชัดเจนใต้ผิวหนัง รอบคอของเขามีเครื่องรางสีเงินหม่นชวนให้นึกถึงพระจันทร์เสี้ยว ใน Poppy playtime chapter 3 เมื่อความหวาดกลัวของ CatNap ใกล้จะสิ้นสุดลง เขาก็จับคุณโดยไม่ทันได้ระวังตัว ใน Glass Production Zone และไล่ผู้เล่นขึ้นลิฟต์ ในที่สุดผู้เล่นจะถูกดึงเข้าไปใน Safe Room ซึ่งเป็นพื้นที่คล้ายสิ่งอำนวยความสะดวกที่พวกเขาใช้เพื่อป้องกัน CatNap ในขณะที่พวกเขาชาร์จ Green Hand Receiver มากเกินไปเพื่อโจมตีผู้พิทักษ์เพแคร์ ผู้เล่นจะต้องผ่านการเผชิญหน้าภาพหลอนและช่วงเวลาในการต่อสู้กับบอส อย่างต่อเนื่องเป็นเวลาเกือบ 5 นาที จนกว่าจะสิ้นสุดลง ในที่สุด CatNap ก็พุ่งเข้าใส่ผู้เล่น จากช่องระบายอากาศบนเพดาน และถูกไฟฟ้าช็อตด้วยมือ Green Grab Pack ที่ชาร์จไฟไว้มากเกินไป จากนั้นเขาก็พยายามพ่นควันสีแดงออกมา แต่กระแสไฟฟ้ากลับทำให้ก๊าซไวไฟลุกไหม้จนร่างกายลุกเป็นไฟ ด้วยความต้องการอันหนักหน่วงของ CatNap จึงอธิษฐานต่อ Prototype ที่ตกลงมาจากเพดาน และยื่นมือออกมา ขณะที่ CatNap คุกเข่ายอมจำนน Prototype ก็แทงนิ้วที่แหลมคมเหมือนเข็มเข้าไปในปากของ CatNap เพื่อฆ่าเขา จากนั้น Prototype ก็ยกร่างที่ไม่เคลื่อนไหวของ CatNap ขึ้นไปยังห้องด้านบน สันนิษฐานว่าน่าจะนำเขามาต่อกับร่างของเขา เหมือนกับที่เราเห็นใน Mommy Long Legs และประตูก็ปิดลง Ollie เป็นตัวละครหลักใน Poppy playtime chapter 3 Deep Sleep สำหรับ Poppy Playtime เขาเป็นคนสื่อสารกับ The Player ผ่านทางโทรศัพท์ของพวกเขา ขณะนี้ยังไม่ทราบรูปลักษณ์ภายนอกของ Ollie เนื่องจาก Ollie สื่อสารกับ The Player ผ่านทางโทรศัพท์เท่านั้น โทรศัพท์เป็นสีแดงที่ด้านบน และมีเสาอากาศสีน้ำเงินเล็กๆที่มุมขวาบน มีดวงตาสีดำนูนอยู่เหนือลำโพง และรูในลำโพงมีรูปร่างเหมือนรอยยิ้มกว้าง ส่วนล่างเป็นสีเหลือง และมีสัญลักษณ์สีแดง 11 อัน ที่พบในโทรศัพท์บ้านทั่วไป ด้านล่างเป็นป้ายสีน้ำเงิน พร้อมข้อความสีแดง บุคลิกภาพของ Ollie เขาใส่ใจและต้องการช่วยผู้เล่น และ Poppy และรักษาของเล่นทั้งหมดที่เขารู้จักให้รอดจากความตาย ดังนั้นเขาจึงเป็นเด็กที่มีประโยชน์ เขายังดูร่าเริงและสนุกสนานตามแบบฉบับของเด็กอีกด้วย ดูเหมือนว่าเขาจะมีความรู้ที่ดีเกี่ยวกับ Playcare ในขณะที่เขาบอกผู้เล่นว่าจะไปที่ไหนหรือทำอะไรแต่ละสถานที่ เขายังตระหนักดีถึงภัยคุกคามใน Playcare โดยเฉพาะ CatNap ซึ่งอาจจะถูกโจมตีโดยเขาณจุดหนึ่ง ในขณะที่เขาบอกผู้เล่นว่าจะตอบโต้และผ่านเขาไปอย่างไร Kissy Missy เป็นของเล่นที่ผลิตโดย Playtime Corporation เธอถูกสร้างขึ้นในปี 1985 1 ปีหลังจาก Huggy Wuggy วางจำหน่าย รูปร่างของ Kissy Missy เป็นของเล่นสัตว์ประหลาด สีชมพูรูปร่างหน้าตาของเธอคล้ายกับฮักกี้วอกกี้มาก เธอเป็นสิ่งมีชีวิตสีชมพูรูปร่างสูงเพรียวและมีขนหนา แต่ขนของเธอเป็นสีชมพูแทนที่จะเป็นสีน้ำเงิน ลักษณะที่เหลือของเธอ เช่นมือและเท้าสีเหลือง และดวงตาคล้ายกับของฮักกี้ แต่เธอมีขนตา จุดประสงค์ของ Kissy Missy คือการจูบเด็กๆ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าบุคลิกของเธอนั้นมีความรักและใจดี ใน Poppy playtime chapter 3 Kissy Missy ปรากฏตัวครั้งแรกใน Home Sweet Home โดยดูเศร้า เมื่อเห็นรูปเด็กผู้หญิง หลังจากออกจาก Home Sweet Home จู่ๆผู้เล่นก็ถูกคิสซี่เข้าสกัดก่อนที่ Poppy Playtime จะบอกกับเธอว่าอย่าโจมตีพวกเขา เพราะผู้เล่นจะโค่น CatNap และ Prototype ในตอนท้ายของบท หลังจากที่คิสซี่ดึงคันโยกเพื่อส่ง Poppy และผู้เล่นลงบนลิฟต์ก็ได้ยินเสียงกรีดร้องที่น่าสยดสยอง ในระหว่างนั้น Poppy ก็ตะโกนเรียกคิสซี่ ขณะที่พวกเขาพยายามจะกลับขึ้นไป หมายความว่าคริสซี่ถูกโจมตีนั่นเอง Poppy เป็นตุ๊กตาตัวเล็กที่มีผิวสีขาวอมชอล์ก มีกระและแก้มสีชมพู เธอมีผมสีแดงหยิก มัดเป็นผมเปียสองข้าง มัดด้วยริบบิ้นสีฟ้า แสงแวววาวที่ส่องผ่านใบหน้าของเธอ บ่งบอกว่าเธอน่าจะทำมาจากเครื่องเคลือบดินเผา เธอสวมชุดเดรสสีฟ้าพลิ้วไหวขนาดใหญ่ แขนยาวมีระบาย ประดับด้วยโบระบาย เธอยังทาลิปสติกสีแดงเข้มอีกด้วย เธอมีคิ้วสีดำบางๆ และดวงตาสีฟ้าที่ดูสมจริงอย่างน่าเหลือเชื่อ บุคลิกภาพของ Poppy ได้รับการแนะนำเป็นครั้งแรก ด้วยบุคลิกที่ร่าเริง และเอาใจใส่ ขอบคุณผู้เล่นที่ปลดปล่อยเธอ และใน chapter 3 มีการเปิดเผยว่า เธอต้องการแก้แค้น Prototype สำหรับการทรมานที่ทำให้เธอต้องทุกข์ทรมานจากเขา และพยายามช่วยชีวิตผู้เล่น เนื่องจากเธอรู้ว่า Prototype จะฆ่าพวกเขา หากพวกเขาพยายามจะจากไป ดูเหมือนว่าเธอจะมีความเชื่อมโยงกับ Kissy Missy ในขณะที่เธอหยุดไม่ให้เธอโจมตีผู้เล่น และกังวลเกี่ยวกับเธอ เมื่อเธอถูกโจมตีนอกจอ ใน Poppy playtime chapter 3 ผู้เล่นพบกับ Poppy อีกครั้งใน Playcare ซึ่งเธอหยุด Kissy Missy ไม่ให้โจมตีพวกเขา และบอกเธอว่าผู้เล่นไม่เป็นอันตราย จากนั้น Poppy ก็อธิบายความจริงเบื้องหลังความเจ็บปวดทั้งหมด และเธอบอกว่าเธอถูก Prototype คุมขัง เพราะต่อต้านมัน พร้อมทั้งเผยว่าสาเหตุที่เธอปล่อยผู้เล่นออกไปไม่ได้ ก็เพราะว่าเธอต้องการให้พวกเขาช่วยเธอเอาชนะ Prototype และหากพวกเขาพยายามออกไป Prototype ก็จะฆ่าพวกเขา หลังจากที่ CatNap พ่ายแพ้ เธอก็เล่นวิดีโอที่แสดงความจริงเบื้องหลัง แรงจูงใจของโรงงาน ขณะที่พวกเขาลงลิฟต์ คริสซี่ก็อยู่เบื้องหลัง ถูกการโจมตีทำให้ Poppy กังวล ขณะพยายามทำให้ลิฟต์ขึ้นไป และนี่ก็คือเรื่องราวและประวัติของตัวละครหลักๆใน Poppy playtime chapter 3 พี่เอหวังว่าทุกๆคนจะมีความสุขและได้รับประโยชน์สาระไม่มากก็น้อยนะคะ หลังจบคลิป อย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะสวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย